สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆที่หลายคนยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจเลยนะครับนั่นก็คือเมนูผัดกะเพราหมูยอครับวันนี้ผัดกะเพราหมูยอของเราจะผัดแบบเผ็ดๆแห้งๆนะครับแล้วน้ำซอสเนี่ยมีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยนะครับโดยเราจะใช้พริกแห้งมาโขลกนะครับทำให้มันมีความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนมากขึ้นด้วยนะครับหมูยอที่เราใช้ก็จะเป็นหมูยอพริกไทยดำนะครับมันก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนเข้าไปด้วยนะครับรับรองว่าสูตรนี้อร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นหมูยอวันนี้เราใช้หมูยอที่มีส่วนผสมของพริกไทยดำด้วยนะครับจะทำให้มันมีความหอมแล้วก็มีความเผ็ดร้อนด้วยนะครับใช้ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมครับเนื้อหมูบดหนึ่งร้อยกรัมพริกแห้ง แปดถึงสิบ เม็ดครับกระเทียมไทยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยหนึ่งช้อนชาครับผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ สุดท้ายเป็นใบกะเพรานะครับใส่เยอะๆได้เลยนะครับเพิ่มความหอมครับ ขั้นแรกเรามาเตรียมหมูยอกันก่อนนะครับวันนี้ Daddy เลือกแบบที่มันมีพริกไทยดำผสมมาด้วยนะครับเราก็จะได้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนจากพริกไทยดำที่เขาให้มาด้วยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับเลือกได้ตามความชอบเลยนะครับจากนั้นเรานำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับเรามาเตรียมพริกกันก่อนนะครับต่อไปเรามาโขลกพริกแห้งนะครับ วันนี้เราใช้ประมาณ แปดถึงสิบ เม็ดนะครับแล้วแต่ความชอบจะเพิ่มเผ็ดกว่านี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็ใส่กระเทียมไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ กระเทียมนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวที่จะทำให้ผัดกะเพราของเรามันหอมนะครับ พอโขลกทั้งสองอย่างละเอียดแล้วเราก็ตักผักทิ้งไว้เตรียมไปผัดได้เลยครับ เราใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเยิ้มเกินไปนะครับเพราะว่าในเนื้อหมูบดของเรามันก็มีมันอยู่แล้วนะครับจากนั้นเราตั้งให้ร้อนนะครับนำหมูบดลงไปรวนให้สุกก่อนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกนะครับ Daddy ชอบให้หมูเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ รวนให้มันหอมก่อนนะครับค่อยใส่พริกลงไปผัดนะครับใครจะใส่ทีหลังไก่ใส่ก่อนก็ได้นะครับ พอหมูเริ่มหอมแล้วนะครับเราใส่พริกลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดพริกกับหมูให้หอมเลยนะครับ พอพริกกับหมูเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่หมูยอลงไปผัดให้หอมด้วยเลยนะครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับวันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ จากนั้นเราเตรียมปรุงรสได้เลยนะครับ อย่างแรกใส่ผงปรุงรสครับ ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ สุดท้ายเพิ่มสีสันเพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะดำแล้วก็ไม่น่าทานนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ถ้ามันแห้งไปเราเติมน้ำได้อีกสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะคลุกกับใบกะเพราได้ง่ายขึ้นนะครับ ชิมรสชาตินะครับ พอถูกใจแล้วเราใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ใส่ไปเยอะๆได้เลยนะครับ มันจะเพิ่มความหอมนะครับ วันนี้เราใช้ใบกะเพราที่ขายตามตลาดนะครับ เป็นใบกะเพราเกษตร กลิ่นมันจะไม่ค่อยแรงเหมือนใบกะเพราบ้านนะครับ เราก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่ามันโดนความร้อนเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปเองนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดกะเพราหมูยอแบบเผ็ดๆแห้งๆนะครับ น้ำซอสนี่กลมกล่อมแน่นอนนะครับ วันนี้สังเกตว่าจะไม่มีน้ำเลยนะครับ เราคั่วให้มันแห้งๆ เวลาไปคลุกกับข้าวเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะครับ ตัวน้ำซอสมันก็จะไปเคลือบกับหมูยอกับหมูเข้าไปอยู่ในหมูหมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆแห้งๆนะครับ สูตรนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ จากนั้นเราตักใส่จานนะครับ แล้วก็ไปเสิร์ฟได้เลยนะครับ สูตรนี้ทานได้ สองถึงสาม คนนะครับ แล้วก็แจกไข่ดาวคนละฟองนะครับ ทานกับข้าวแล้วร้อนอร่อยแน่นอนนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ผัดกะเพราสูตรนี้ไปผัดใส่อะไรก็อร่อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ วัตถุดิบหรือเครื่องปรุงก็มีไม่กี่อย่างนะครับ รับรองว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ